จะไปไปบวชที่ไหนอาจารย์
วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีไปอยู่กับหลวงพ่ออินทวายประมาณช่วงปลายปลายปี
ครับบวชกี่พรรษา
ก็บวชยาว
เรายังไม่มีกำหนดใช่ไหมครับ
ใช่บวชยาว
การที่ตัดสินใจไปบวชครั้งนี้ เกิดจากอะไรอาจารย์
เกิดจากคืออาจารย์มีเจตจำนงจะไปบวชตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เพราะตอนนั้นเนี่ยเรายังมีปัญหาหนี้สินทางบ้านอยู่
อืม ครับ
เราไปมาแล้วเนี่ยนะแต่ยังไม่ได้บวชก็คือไปบวชเป็นพระขาวเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องกลับมาเคลียร์หนี้สินให้จบก่อน
อืม อืม
เราควรจะจัดการจัดการทุกอย่างพวกนี้ให้จบก่อนอย่าเป็นภาระใคร
อืม
เราก็เลยกลับมาอยู่ในฐานะฆราวาสก็อยู่มาแล้วประมาณสองปีแล้วเราก็คำนวณไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าวันแรกที่สอนทำว่าเราจะอยู่ประมาณสามปี
อืม อืม
ซึ่งปีหน้าก็จะครบสามปีพอดีก็ตามแพลนที่เราวางไว้
ครับแล้วบวชครั้งนี้เราต้องต้องเรียน ศึกษาทางเรียนเรียนสอบเรียนอะไรพวกนี้ไหมผม
ไม่มีไม่มีที่อาจารย์ไปบวชเป็นวัดป่าวัดป่าเนี่ยก็จะศึกษาผ่านครูบาอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยศึกษาจากตำรับตำรามามากพอแล้วและบวกกับการปฏิบัติแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของการวิเวกหลีกเร้นไปอยู่ตามป่าตามเขาแล้วภาวนาอย่างเดียว
อืม อืม ครับ อืม อืมครับอย่างลูกศิษย์ลูกหาจะไปเยี่ยมอาจารย์หรือว่าไปสักการะอาจารย์ได้ไหม
ได้ก็เป็นพระเราไปได้แต่ว่าจะมีโอกาสเจอไหมในอีกเรื่องหนึ่งคืออาจจะเจอบ้างอาจไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์จะอยู่ในป่า
อ๋อ ครับ
เพราะการที่พระเข้าไปตามเนี่ยมันไกลมากคือเดินเข้าไปในป่าประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีกว่าจะออกมาอีกอย่างเงี้ยเออกว่าจะได้เจอมันก็อาจจะต้องถ้าเจอก็คือเจอช่วงเวลาที่ฉันข้าวอันนั้นก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยในอนาคต
อืม อืม ครับอาจารย์ประโยชน์จากการบวชครั้งนี้คิดว่าสิ่งที่เราจะได้คืออะไรอาจารย์
ก็อาจารย์มุ่งหมายทางเดียวก็คือทางพ้นทุกข์เพราะนั้นประโยชน์ที่อาจารย์มุ่งหวังสูงสุดก็คือการพ้นทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งมวล
อืม
จุดสูงสุด
อืม ครับถือว่าครั้งนี้เป็นกิเลสที่มารุมเร้าเราไหมฮะเป็นมารผจญไหมในในในวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นมารผจญอะไรก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคือ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ต้องเผชิญเป็นเรื่องปกติเราก็แค่
ครับ
วางไปตามเหตุตามแต่มันมีอาจารย์ไม่มองเห็นว่ามันเป็นอุปสรรคอาจารย์มองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ที่ทำให้คนพุทธไทยเราเนี่ยได้ตื่นรู้ตื่นธรรมมากขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์และเป็นเจตจำนงของอาจารย์ในการสอนธรรมที่ผ่านมาด้วย
อืม อืม ครับ ครับอาจารย์ขอบคุณมาก